สวัสดีค่ะ มาพบกับครูซี่ไวยากรณ์ภาษาฝรั่งเศสนะคะสำหรับวันนี้นะคะซี่จะมาสอนการแต่งประโยคแบบง่าย ๆนะคะ ซึ่งก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเป็นการแต่งประโยคที่แบบว่าที่แบบไพเราะนะคะ คือมันเป็นเรื่องราวดีๆว่าอย่างนั้นเถอะนะมันเป็นเรื่องของแง่บวกละกันอ่ะเราพูดแต่เรื่องแต่สิ่งดีๆนะคะ และทีนี้เนี่ยโครงสร้างประโยคที่ให้วันนี้เนี่ยก็คือใช้ง่ายมากนะคะหนึ่งใช้ง่ายสองก็คือใช้แล้วแบบว่าเออดูดูดูเป็นคนคิดบวกจังเลยดูดูเป็นคนน่ารักจังเลยอะไรเงี้ยค่ะโอเคไหมคะอ่ะมาดูกันนะคะ ทีนี้ตามหัวข้อเลยนะคะก็คือ pour décrire เอาใหม่นะคะ pour décrire une expérience positive pour décrire une expérience positive นะคะ ทีนี้มาดูกันตามหัวข้อเลยก็คือ pour ใช่ไหมคะ เพื่อเพื่ออะไร décrire décrire ก็คือการบรรยายนะคะ ก็คือบรรยาย verbe décrire แปลว่าบรรยายหรือว่าพรรณนานะคะ une expérience positive ก็คือประสบการณ์ที่เป็นทำไมคะ ในด้านบวกนะคะอ่าก็คือจะมาพูดถึงประสบการณ์ เรื่องราวดีๆ ประสบการณ์ที่มันเป็นในเชิงบวกอย่างเดียวนะคะ โอเค ช่องนี้เราจะมีแต่เรื่องราวดีๆนะคะ เราจะไม่พูดเรื่องที่มันไม่ดีนะคะอ่ะทีนี้มาดูกันวันนี้ให้มาสองโครงสร้างนะคะอ่ะให้มาสองโครงสร้างเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะคะอ่ะโครงสร้างที่หนึ่งนะคะ ใช้ง่ายมากอ่ะลองดูนะคะ โครงสร้างที่หนึ่งซี่บอกว่าเดี๋ยวนะคะ ขอเขียนก่อน อ่า อืมไม่อ่ะขอขอโทษนะคะอันนี้ลบนะคะ c'est un euh, c'est un avantage de นะคะ ดูก่อนนะคะ c'est un avantage de นะคะ แค่นี้ อันที่หนึ่งนะคะ ทีนี้ตามด้วยอ่ะดูไปเลย ก็คือตามด้วย infinitif นะคะอ่ะเดี๋ยวซี่จะเดี๋ยวซี่จะแต่งประโยคสวยๆให้นะคะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอ่ะ ประโยคที่สองนะคะ ก็คือสำนวนที่สองอ่ะ j'ai beaucoup นะคะ j'ai beaucoup de chance นะคะ แล้วก็ de ตามด้วย infinitif นะคะอ่ะทุกคนฝึกอ่านก่อนนะคะ อันอันแรกนะคะ แล้วเดี๋ยวแปลนะคะ c'est un avantage de อีกรอบนะคะ c'est un avantage de นะคะ อ่ะเชื่อมเชื่อมเสียงได้นะคะ c'est un avantage นะคะอ่ะ ประโยคแรกนะคะ แปลว่าก็คือเนี่ยเนี่ย <laughs> เมืองมากคือคนเหนือมากเลยเนี่ย <laughs> คนอื่นอาจจะไม่เข้าใจค่ะโอเคไม่ get ถ้าใครเป็นคนเหนือจะเข้าใจนะคะอ่ะนี่นะคะนี่อ่ะนี่คือ c'est un ก็คือนี่คือข้อดีนะคะ หรือว่าเป็นประโยชน์นะคะในการอ่าอะไรเดี๋ยวก็ว่าไปก็คือ ก็คืออะไรอ่านี่นี่นี่เป็นประโยชน์นี่นี่เป็นข้อดีนี่นี่เป็นผลประโยชน์ในการที่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคไหมคะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปทั้งประโยคมันอาจจะแปลรู้เรื่องขึ้นนะคะอ่ะต่อไปประโยคที่สองนะคะ j'ai beaucoup de chance de j'ai beaucoup de chance de ก็คืออะไรฉันมี แปลตรงตัวกันเนาะฉันก็คือมีโชคมากๆเลยที่ได้ ก็คือฉันโชคดีมากๆเลยที่ได้ทำอะไรเห็นไหมคะ มันเป็นการเล่า experience ที่เป็นแบบว่าเป็น positive หมดเลยก็คือเป็นแง่บวกหมดเลยนะคะอ่ะทีนี้มาดูกันเอาเริ่มจากง่ายๆก่อนนะคะ ซี่จะไม่เขียนตรงนี้ซ้ำละกันเนาะอันนี้คือเดี๋ยวตามด้วย c'est un avantage de นะคะแล้วก็ตามด้วย infinitif ไปเลยทีนี้ซี่จะเขียนตรงนี้นะคะ ก็คือทุกคนอยากจะใช้ หนึ่ง ก็ได้ สอง ก็ได้เงี้ยค่ะแต่ว่าซี่ซี่ซี่จะแต่งประโยคให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะอ่ะอันดับแรกเลยนะคะ สมมุติซี่บอกว่า c'est un avantage de นะคะแล้วก็อ่ะเอาแบบง่ายๆก่อน ปากกาไม่ออก <laughs> แป๊บหนึ่งนะคะอ่ะเอ่อ parler français นะคะอ่ะอันนี้แบบง่ายๆ เห็นไหมคะ ดูก่อนนะคะ ทุกคนก็คือประโยคไหนก็ได้นะคะหนึ่งก็ได้สองก็ได้แล้วตามด้วยอันนี้ไปเลยนะคะ โอเคไหมคะอ่ะเช่น c'est un avantage de parler français เอ่อมันมันมันเป็นมันเป็นประโยชน์มากเลยนะ ที่ได้พูดภาษาฝรั่งเศส อย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ หรือ c'est un avantage de เอ่อ communi อะไรดี communiquer en français นะคะอ่าอันนี้ก็ความหมายเดียวกันใช่ไหมคะ ก็คือเป็นประโยชน์มาก ๆ เลยที่ได้สื่อสารด้วยภาษาฝรั่งเศสนะคะ หรือจะใช้ประโยคที่ สอง ก็ได้นะคะ J'ai beaucoup de chance de parler français ฉันโชคดีจังเลยที่ได้พูดภาษาฝรั่งเศส ในที่นี้อาจจะหมายถึงว่าเออเราอยู่เมืองไทยไงใช่ไหมคะแบบว่าเราไม่ค่อยได้พูดภาษาฝรั่งเศสพอมีต่างชาติมาก็เหมือนเราได้ฝึกเงี้ยมันก็เหมือนว่าเป็นโชคของเราที่เราได้ที่แบบว่าได้ parler français นะอะไรอย่างนี้ก็ได้เห็นไหมคะก็คือแล้วแต่บริบทเอาไปใช้ แต่ความหมายก็คือเป็นบวกทั้งคู่นะคะอ่ะหรืออาจจะบอกก็ได้ว่า c'est un avantage de อะไรดีอ่ะทีนี้ถ้าสมมุติว่าซี่เอา verbe ที่ขึ้นต้นด้วยสระทุกคนต้องระวังนะคะ ตรงนี้ซี่ขอใส่ de นะคะอ่ะขอใส่ de ให้เห็นก็คือลากมาจากตรงนี้แหละนะคะ เพราะว่าต้องลดรูปใช่ไหมคะ ก็เป็น d'apprendre นะคะเอ่อ d'apprendre le français เดี๋ยวนะคะเอ่อ le français en ligne ใช่ไหมคะ แล้วก็ de YouTube อย่างนี้ก็ได้ อ่ะ ดูนะคะ เขาบอกว่า c'est un avantage d'apprendre le français en ligne de YouTube อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเอ่อมันเป็นประโยชน์มาก ๆ เลยนะ ที่ได้เรียนภาษาฝรั่งเศสออนไลน์ทาง YouTube อ่าโอเคไหมคะอ่าอาจจะวงเล็บไปนิดนึงช่องของซี่อะไรอย่างงี้นะคะอ่ะต่อไปนะคะ อย่างรวดเร็ว หรืออาจจะบอกอ่ะเปลี่ยนประโยคบ้างก็ได้ เอาประโยคที่ สอง ก็ได้มันก็อันเดียวกันนะคะ J'ai beaucoup de chance นะคะ de อะไรดี de อันนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อันนี้คือซี่ซี่แค่เห็นมันเป็นการลดรูปนะคะซี่เลยดึงมานะคะ แต่ว่ามันจะไม่ดึงมาทุกอันนะคะ อันนี้อันนี้เฉยๆอ่ะ de อะไรดี de อืม de profiter เอ่อ pleinement นะคะ เอ่อ de mes vacances de เดี๋ยวนะคะ นี่ตัว de นะคะ de mes vacances en famille อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ เอาใหม่นะคะ เริ่มตั้งแต่แรกอ่านใหม่นะคะ J'ai beaucoup de chance de profiter pleinement de mes vacances en famille. ฉันโชคดีมาก ๆ เลยที่ได้มาอะไรคะ มาแบบว่า profiter pleinement de mes vacances ก็คือได้ได้มาแบบว่าได้มาเที่ยวในช่วงวันหยุดอะเหมือนว่าแบบกอบโกยเอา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 ช่วงวันหยุดเนี่ยแบบเยอะๆเลยเนี่ยค่ะคือเหมือนคือเหมือนกับแบบเราทำงานมา มาตลอดใช่ไหมแล้วพอเรามาช่วงใน vacances เสร็จแล้วก็คือ profiter ก็คือแบบขอกอบโกยแบบช่วงวันหยุดตรงเนี้ยแบบว่าเอาความสุขตรงเนี้ยเยอะๆเลยนะอย่างเต็มที่เลยไหมคะกับครอบครัวของฉัน แปลใหม่ <laughs> ฉันโชคดีมากๆที่ได้มาแบบว่าที่ได้มาท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดอย่างเต็มที่นะคะ กับครอบครัวของฉันอย่างนี้ก็ได้จบนะคะเพราะว่า profiter มันแปลว่า คือถ้าเราไปเปิด dictionnaire มันจะแปลว่ากอบโกยเอาผลประโยชน์อะไรเงี้ยแต่คือในความหมายภาษาไทยแล้วแต่เราจะแปลให้สวยงามละกันก็คือเหมือนว่าแบบขอใช้ประโยชน์ตรงนี้แบบเออขอใช้ช่วงเวลาตรงนี้ให้คุ้มค่าอะไรเงี้ยเหมือนแบบขอพักให้แบบให้ฉ่ำปอดเลยนะอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะโอเคไหมคะอ่ะต่อไปอีกนิดนึงนะคะซี่ขอขยับตรงนี้นะคะอยากให้มันอยู่ในหน้าเดียวกัน อ่ะก็ยังอยู่หนึ่งสองเนาะอ่ะหัวข้อหายไปไม่เป็นไรหรืออันที่สอง อ่ะเดี๋ยวขอขีดแบบนี้นะคะแต่สุดท้ายแล้วคือมันก็ต่อมาอ่ะไม่ใช่ที่สองต่อไป อีกสักประโยคนึงอ่ะ อาจจะบอกว่า J'ai beaucoup de chance de เอาที่มันตรงกับณตอนนี้ละกันแต่น่าจะจบไปละไม่เป็นไรนะคะจบไปเมื่อคืนอ่ะ regarder เดี๋ยวนะคะ regarder gratuitement นะคะ regarder gratuitement des Jeux olympiques เดี๋ยวนะคะพอไหมเอ่ย de Tokyo นะคะเอ่อ de Tokyo en direct ก็ได้อะ ยาวนิดนึงนะคะแต่ไม่ยากค่อยๆดูนะคะเอาไปใช้ได้ด้วย J'ai beaucoup de chance de regarder gratuitement des Jeux olympiques de Tokyo euh, en direct อย่างเงี้ยค่ะ ฉันโชคดีมากๆเลยนะที่ได้ดู กีฬาโอลิมปิกฟรีใช่ไหมคะ สดถ่ายทอดสดอย่างนี้ละกันโอเคค่ะก็คือฉันโชคดีที่ได้ที่ได้ดู การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกของโตเกียวอ่ะฟรีเลยนะแล้วก็ดูแบบถ่ายทอดสดด้วยเนี่ยค่ะ en direct โอเคไหมคะอ่านะคะทีนี้อ่ะขออีกสักอีกสักนิดนึงซี่เปลี่ยนกระดาษละกันเนาะนะคะโอเคไหมคะซี่ขอเดี๋ยวขออีกสักประโยคสองประโยคเดี๋ยวเดี๋ยวจะกลับมาอ่านให้อีกรอบนะคะอ่ะ อ่ะสำนวนเมื่อกี้ก็คือเอาที่เป็น j'ai beaucoup de chance ก็ได้อ่ะ j'ai beaucoup de chance de ใช่ไหมคะทีนี้อ่ะซี่จะเอา verbe ที่ขึ้นต้นด้วยสระเหมือนเดิมอย่าลืมทำไมคะ ลดรูปนะคะก็เป็น เอ่อ d'obtenir นะคะ d'obtenir une bourse นะคะ เอ่อ d'études en France นะคะก็คือ J'ai beaucoup de chance d'obtenir une bourse d'études en France ฉันโชคดีมากๆเลยนะที่ได้รับทุนใช่ไหมคะทุนการศึกษาไปเรียนที่ฝรั่งเศสอย่างเงี้ยค่ะจบอ่าหรือจะบอกก็ได้ว่า c'est un avantage ใช่ไหมคะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะ c'est un avant c'est un avantage d'étudier เป็นประโยชน์มากๆเลยนะที่ได้ไปเรียนอ่ะ d'étudier à l'étranger ที่ได้ไปเรียนที่ต่างประเทศเห็นไหมคะ ต่ออีกหน่อยก็ได้อ่า à l'université de Montréal นะคะก็คือแยกประโยคกันนะคะก็คือ เป็นประโยชน์มากๆเลยนะที่ได้ไปเรียนที่ต่างประเทศนะคะแล้วก็เรียนที่มหาวิทยาลัยที่มงเรียลนะคะโอเคไหมคะประมาณนี้ จบวิธีการใช้เห็นไหมคะอ่ะเดี๋ยวซี่จะกลับขึ้นมาอันนี้ใหม่นะคะฝึกอ่านนะคะก็คือประโยคเราเนี่ยที่เตรียมมาให้ก็คือ ใช้ง่ายนะคะคำศัพท์อ่ะคำศัพท์มันก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็สวยงามใช่ไหมคะแล้วมันก็จำง่ายด้วยไม่ได้อ่านยากอะไรขนาดนั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวลองดูนะคะซี่อ่านอีกรอบหนึ่ง pour décrire une expérience positive ก็คือเพื่อที่จะอ่า เล่านะคะบรรยายพรรณนาประสบการณ์ที่แบบว่ามันเป็นเชิงบวกในแง่ดีในแง่บวกนะคะก็คือสองวันนี้ให้มาสองโครงสร้างนะคะก็คือ c'est un avantage de บวก infinitif นะคะแล้วก็ j'ai beaucoup de chance de นะคะตามด้วย infinitif ทีนี้ที่จะใช้เป็น อันนี้เป็นประโยคหลักเลยแล้วกันเนาะนะคะจะพูดไปอันนี้อันเดียวแล้วก็จะยาวทั้งหมดตรงนี้นะคะ หรืออาจจะสลับบ้างก็ได้อะลองดูนะคะ อ่ะข้อแรกอันนี้แล้วกันอ่ะ c'est un avantage de parler français เป็นประโยชน์มากๆเลยนะที่ได้พูดภาษาฝรั่งเศสนะคะต่อไป c'est un avantage de communiquer en français นะคะต่อไป อะไรดีใช้อันนี้ก็ได้อ่ะ c'est un avantage d'apprendre le français en ligne de YouTube นะคะ ต่อไป J'ai beaucoup de chance de profiter pleinement de mes vacances en famille ก็ได้นะคะหรืออ่ะ J'ai beaucoup de chance de regarder gratuitement les Jeux Olympiques de Tokyo en direct ก็ได้นะคะหรืออ่ะ อ่ะ นะคะ อาจจะบอกว่าอะไรดีอ่ะ Euh, J'ai beaucoup de chance d'obtenir d'une bourse d'études en France นะคะ อันนี้ลดรูปนะคะแล้วก็ อาจจะใช้อะไรดีอันนี้ก็ได้อ่ะ J'ai beaucoup de chance d'étudier à l'étranger à l'université de Montréal นะคะจบ ประมาณนี้นะคะก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะก็คือทุกคนก็เอาสองประโยคนี้ค่ะไปใช้เนาะทีนี้ประโยคที่ซี่ตัวอย่างที่ซี่ให้มาถ้าใครชอบนะคะก็เอาไปใช้หรือว่าจะปรับเปลี่ยนคำศัพท์นั่นนู่นนี่นิดหน่อยดึงอันนั้นออกจับอันนั้นเข้าไปใส่แทนอะไรเงี้ยก็ได้นะคะประมาณนี้วิธีการแต่งประโยคแบบง่ายๆนะคะ ประ <laughs> โอเคประมาณนี้นั่นแหละจบนะคะสำหรับวันนี้ก็ ยังไงก็ถ้าชอบนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะโอเคแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ